สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราจะพามาดูช่องทางการติดต่อเจ้าหน้าที่ใน TikTok Shop นะคะ เวลาเรามีปัญหาเรื่องการเงินหรือว่าการใช้งานใน TikTok นะคะ ใน TikTok Shop เราสามารถมาติดต่อเจ้าหน้าที่ในช่องทางนี้ได้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะวิธีการติดต่อทำยังไงนะคะ ไปเมื่อเมื่อเราเข้าไปใน Seller Center TikTok Shop แล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าแรกตรงนี้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะตรงนี้นะคะ ศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้นะคะนี่นะคะ ศูนย์ช่วยเหลือนะคลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้เราสามารถแจ้งปัญหาหรือว่าแจ้งปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานหรือเงินค่าคอมมิชเงินในการขายสินค้าของเราว่ามันไม่เข้ายังไง หรือว่าปัญหาอื่นๆได้นะคะ วิธีการทำยังไงไปดูกันนะคะ เราก็มาสร้างตัวปัญหาตรงนี้นะข้างบนนี้นะเราก็คลิกนะคะแล้วก็เขียนหัวข้อลงไปนะคะ สมมติว่าเขาจะมีให้เลือกนะคะว่าหัวข้ออะไรนะคะ แล้วก็เลือกลงไปนะ โอเค หรือจะเป็นการสมัครการใช้งานใน TikTok การ Affiliate อะไรมีหมดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คลิกไปนะ แล้วก็ใส่หัวข้อย่อยนะคะ อ่า แล้วก็ระบุปัญหาไปนะคะว่า สมมติว่าเราใส่หัวข้อนี้เราเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีแดงเมื่อกี้มันจะไม่ มันจะไม่ยอมให้ส่งหัวข้อนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ หัวข้อย่อย how to add bank นะคะ เราจะยังไงนะคะ อ่า แล้วก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็คลิกส่งตรงนี้นะคะ จากนั้นพอเราคลิกส่งนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตอบไม่นานนะคะก็ประมาณเดี๋ยวมาดูนะ ที่เราที่เราเคยถามเจ้าหน้าที่ไปนะคะนี่นะคะ อ่า แล้วก็มากดดูรายละเอียดนะคะ ว่าเราถามอะไรไปนะ นี่นะคะ เราก็ถามเรื่องนะคะ ว่าเออฉันจะถอนเงินได้ตอนไหน เขาก็ตอบมานะคะนี่นะคะ คือเราส่งไปประมาณหนึ่งนาทีเขาก็ตอบมานะคะนี่นะคะ เราก็มาดูตรงตรงศูนย์ช่วยเหลือนี่เขาว่าเขาตอบมายังไงนะคะตรงนี้ก็สามารถแก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไรนะคะ พอเขาแก้ปัญหาเสร็จเขาก็จะปิดช่องทางหัวข้อนี้นะคะ สมมติสมมุติว่าเรามีปัญหาใหม่เราก็สร้างตัวปัญหาใหม่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ พอเขาปิดช่องทางการ แก้ปัญหาแล้วเขาจะมี ระดับดาวให้เรานะคะ ว่าให้เราส่งปัญหา ส่งระดับความพึงพอใจไปให้นะคะ ว่าระดับไหนนะคะ แล้วก็ส่งไปนะคะนี่นะคะ อ่าเขาก็มีให้เลือกนะว่า ทำยังไงแล้วก็ส่งไปนะ เพื่อเป็นการปรับปรุงระบบเขาด้วยนะคะ เพราะว่าระบบเขาเพิ่ง เพิ่งเปิดนะคะ เราก็เลยต้องมี ระดับความพึงพอใจว่าการแก้ปัญหาเป็นยังไงนะคะ โอเคนะ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการช่องทางการติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ว่า เวลาเรามีปัญหาเราจะติดต่อยังไงนะคะ เรื่องการชำระเงินการลงสินค้าการใช้ระบบต่างๆค่ะ เราสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ มาแนะนำเพียงแค่นี้นะคะ ก็หากมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ